เพศสภาพส่งผลกับการเป็นนักกีฬาไหมไม่เลย หลายๆคนยังติดภาพจำว่าถ้าเป็นมวยไทยคิกบ็อกซิ่งมันเป็นกีฬาของลูกผู้ชายณวันนี้ทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาหนูมองว่าหนูได้ represent ให้กับชาว LGBTQ ได้รับรู้แล้วว่าทุกๆคนสามารถเป็นในสิ่งที่ทุกคนอยากเป็นได้ สวัสดีค่ะ จิมมี่-พิฆเนศ สุขหยิกนักกีฬาคิกบ็อกซิ่งทีมชาติไทยหรือจิมมี่-พิฆเนศ สุขหยิกมิสแกรนด์คิกและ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 บ็อกซิ่ง การเป็นนักกีฬาเนี่ยหนูบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่ไกลจากตัวหนูมากเลยก็อย่างที่รู้ๆกันว่าหนูก็เป็น LGBTQ ทั่วไปใช่ไหมคะซึ่งตอนเด็กๆหนูก็มีความฝันมีความที่อยากจะ ผมยาวถึงกลางหลังค่ะแต่ว่าจับพลัดจับผลูได้มาเป็นนักกีฬาทีมชาติแล้วก็เป็นนักกีฬาตั้งแต่อายุประมาณ13ค่ะซึ่งมาเล่นกีฬาคิกบ็อกซิ่งเมื่อเดือนที่แล้วเองค่ะ เพศสภาพส่งผลกับการเป็นนักกีฬาไหมไม่เลยซึ่งเพศสภาพอย่างหนูทุกๆคนก็สามารถเรียกได้เลยว่าตุ๊ดหัวโปกเพราะหนูไม่ได้ผมยาว <laughs> ถูกไหมคะแต่ในเรื่องของศักยภาพหนูสามารถทำได้ดีและดีมากกว่าผู้ชายบางคนด้วยซ้ำมันเป็นเหมือนกับภาพจำยังชัดเจนว่ากีฬาอย่างเงี้ยค่ะกีฬาเหมือนมวยไทยอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นกีฬาของลูกผู้ชายลูกผู้ชายอกสามศอกที่จะต้องมาแสดงถึงศักดิ์ศรีด้วยกันณวันนี้ทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลามันต้องมาดูกันว่าณวันนั้นรูปแบบเกมและความแข็งแรงของฉันที่ฉันเป็น LGBTQ แบบนี้กับคุณที่เป็นผู้ชาย ใครมันจะพร้อมที่จะเป็นผู้ชนะมากกว่ากันแค่นั้นเองเลยค่ะ ใช่เป็นคนชอบดูนางงามมากเพราะว่าการประกวดหนูมองว่ามันไม่ได้ประกวดแค่ความสวยอย่างเดียวการแข่งขันทุกๆซีซั่นทุกๆเวทีที่เขาแข่งขันเขาประกวดเพื่อที่จะหาตัวแทนของทีมชาติไทยเพื่อที่จะไป represent ความเป็นไทยของเราอะค่ะหนูก็เป็นตัวแทนทีมชาติไทยคนหนึ่งมันสามารถเอามา adapt กับการที่เราซ้อมกีฬาแล้วก็ตั้งเป้าหมายกับการที่เราจะไปคว้าเหรียญทองได้เลยเวลามันมีแบบซีซั่นของนางงามเราก็จะมี signature ใดๆเราก็ทำตามด้วยความที่เราเป็นกระเลยทุยเวลาเราดีใจหรือเราทำอะไรเงี้ยมันจะเป็นเหมือนกับจะมีจริตนางงามอยู่ตลอดเวลาอย่างนี้นี่น่าจะเป็นที่มาของ slow mo turn การดีใจบนการแข่งขันซีเกมที่กัมพูชาที่ผ่านมา ถ้าเป็นเรื่องบนเวทีเลยที่หนูหมุนใช่ไหมคะก็เกิดจากมันเป็นอัตโนมัติที่เราแบบเราอยากจะเล่นนางงามเรารู้สึกว่าฉันชนะแล้วเย้ชนะแล้วก็หมุนไปหนึ่งทีใช่ไหมคะแต่พอหลังจากตรงนั้นเขาก็เข้ามาคุยกับเราว่าแบบสิ่งที่เราทำมันไม่สมควรนะอะไรครั้งหน้าอย่าทำอย่างนี้อีกอย่างเงี้ยหนูก็ขอโทษทุกอย่างหนูก็คิดว่าจบสุดท้ายก็มีการ planning ต่างๆอะไรเงี้ยค่ะว่าจะไม่ให้หนูแข่งแล้วก็คือจะตัดให้หนูแพ้ไปเลยแต่สุดท้ายแล้วสมาคมเราก็ยืนหยัดและปกป้องหนูกับนักกีฬาใช่เขาก็บอกเลยอยากเป็นอะไรเป็นเลยอย่างเช่นก่อนจะแข่งขันนี่จิมมึงทำท่านี้เลยให้มันแบบ สวยไปเลยเอาท่านี้ด้วยท่าเปิดเข่าเปิดอกอุ๊อุ๊โค้ชก็สนับสนุนยิ่งเหมือนกันค่ะ การเป็น LGBTQ ก็อย่างที่คนทุกคนเขารู้กันว่ามันน้อยคนมากที่จะมาในฐานะที่เป็นนักกีฬาทีมชาติ หลายๆคนที่เขามีความสามารถและมีความใฝ่ฝัน หรือบางคนที่เขามีความกลัวว่าถ้าเป็นนักกีฬาทีมชาติ หรือเป็นนักกีฬาแล้วเนี่ยโดยที่เขาเป็น LGBTQ อ่ะเขาไม่อาจที่จะไปได้เพราะว่าส่วนมากก็จะเป็นผู้ชายมาเล่นกันหนูมองว่าหนูได้ represent ให้กับชาว LGBTQ ได้รับรู้แล้วว่าทุกๆคนสามารถเป็นในสิ่งที่ทุกคนอยากเป็นได้เป็นอะไรก็ได้แค่เป็นคนดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ในส่วนตัวเราอ่ะเรารู้ว่าเราเป็นอะไรเรารู้ว่าเราทำอะไรอยู่เป็นอะไรก็ได้เขาเป็นคนดีแต่ฉันก็เป็นคนเหมือนกันฉันก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งเหมือนกันอันนี้สิ่งที่หนูจะเติมเข้าไปครับ